สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดใช้งาน ซิม TOT Mobile กันนะครับ และการตั้งค่า APN ก่อนการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นซิม NT Mobile Startup SIM เป็นของ TOT เองนะครับ เพิ่งเปิดตัวเมื่อเร็วๆนี้นะครับผม ทีนี้ผมได้ซื้อซิมมาแล้วทำการเปิดใช้งานแต่มันเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ครับผม เนื่องจากว่าตั้งค่า APN ผิดนั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่า APN วิธีที่ถูกต้องด้วยนะครับ ผมก็เหมือนคนอื่นๆที่เข้าไปตั้งค่าตามอินเทอร์เน็ตโดยทั่วไปที่เขาแนะนำว่าให้ตั้งค่า APN ตามคลับของ NT Mobile ก็ด้วยครับผม หรือของทางเว็บไซต์เอง เขาบอกการตั้งค่าผิดนะครับผม ผมได้โทรไปทาง call center ของทาง TOT แล้ว และเขาให้ผมเนี่ยทำการตั้งค่าแบบนี้ แล้วมันก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าใครสนใจซิมการ์ดตัวนี้นะครับผม ของผมซื้อจากทางเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ว่า URL ของเว็บไซต์นี้คือ shop.totmobile.net นะครับ จะมีโปรโมชั่นณตอนนี้อยู่ 2 ซิมการ์ดเลยก็คือโปรโมชั่นแรกเนี่ยจะเล่นได้ 4 เมก 1 เดือน 70 บาทครับ แล้วก็อีกโปรหนึ่งก็คือ 10 เมก 100 บาทต่อเดือนนะครับ เป็นแบบเติมเงิน โอเคครับ เราจะมาดูการเปิดใช้งานซิมครั้งแรกนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็เอาซิมการ์ดเนี่ยใส่เข้าไปในโทรศัพท์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการกดดอกจัน 1800 ดอกจัน ตามด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกได้เลยครับ เพื่อเปิดใช้งานซิมครั้งแรกนะครับผม ของผมซื้อมาจากทางออนไลน์ได้มาก็ทำวิธีนี้ก็สามารถเปิดใช้งานครั้งแรกก็ใช้งานได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราทำการเข้าไปตรงส่วนของคำว่า setting นะครับผม หลังจากนั้นให้เราเข้าไปตรงส่วนของ connection อ้อเกือบลืมบอกไปครับว่าผมใช้โทรศัพท์Samsung Galaxy Note 8 ในการสาธิตวิธีการตั้งค่านะครับผม โอเคต่อครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปในส่วนของ Mobile Network นะครับ ต่อไปให้เรากด Access Point Name ครับผม หรือ APN นั่นเองครับ ในกรณีที่คนใช้มือถือ2ซิมการ์ดนะครับผมจะเจอ2ซิมครับ ให้เราทำการกด add ตรงซิมที่เราใส่เข้าไปนะครับ ในกรณีนี้ผมใส่ซิม TOT ไปที่ซิม1นะครับ ใส่ซิมไหนก็เลือกไว้ที่ซิมนั้นนะครับ แล้วกดคำว่า add ด้านบนนะครับผม ปุ๊บ ให้เราเปลี่ยนชื่อ name ช่องนี้เป็น TOT 3G เป็นพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับผม หลังจากนั้นให้ตั้งค่า APN ว่าอินเทอร์เน็ต เป็นพิมพ์เล็กทั้งหมดเช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นกด save นะครับ กดออกจากหน้านี้ได้เลยครับผม ให้เราลองทำการเลื่อนแถบการแจ้งเตือนด้านบนของจอโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วให้เราลองเปิด Mobile Data ดู เมื่อเปิดแล้วนะครับ ทางด้านบนของจอเนี่ยจะมีขึ้นตัว H นะครับ ขึ้นมา H บวกนะครับผม แล้วแต่ว่าในพื้นที่นั้นๆ รองรับอะไร รองรับ LTE หรือ 3G 2G อะไร แนะนำว่าให้เปิดตรงส่วนของ Auto Connect เอาไว้นะครับผม ไม่ต้องไป fix นะครับ ให้มันค้นหาย่านความถี่ของมันเองครับ รับ 4G ได้ก็ไปรับ 4G รับ 3G ได้ก็ไปรับ 3G ประมาณนั้นนะครับ แล้วให้เราลองทำการ Speed Test Net ดูครับผมว่าสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ไหม ถ้าได้มันก็จะขึ้น speed มาครับ ก็เป็นอันจบการเปิดใช้งานซิม แล้วก็การตั้งค่า APN ของ TOT Mobile นะครับผม ใครสงสัยหรือต้องการสอบถามอะไรสามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ